สวัสดีครับนักเรียน มาว่ากันด้วยเรื่องประโยชน์นะครับและโทษของคอมพิวเตอร์ นะครับ ประโยชน์ในที่นี้แบ่งออกเป็นทั้งหมด 7 ด้านนะครับก็จะมีประโยชน์ด้านการศึกษา ความบันเทิง ธนาคาร การสื่อสาร คมนาคม นะฮะ ด้านการออกแบบ ด้านการแพทย์ ด้านวิทยาศาสตร์นะฮะมาดูอันแรก ด้านการศึกษา นะฮะก็คล้ายๆกับประโยชน์ของข้อมูลนะด้านการศึกษาเราก็เอามาใช้ในการเรียนใช่ไหมเหมือนปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ที่เรากำลังเรียนฮะนะครับนักเรียนก็สามารถเรียนรู้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้นะครับอันนี้คือด้านการศึกษาครูจะไปเร็วๆนะครับ สองด้านความบันเทิง เอาไว้ทำอะไรครับ ตอนนี้ก็คือเด็กๆเราก็ชอบเล่นเกมเลยฮะ ดูหนังฟังเพลงนะฮะเล่นเกม นะครับ อะไรได้หลายๆอย่างนะครับด้านความบันเทิงนะครับ ด้านการเงินธนาคาร ทุกวันนี้ก็ ต่อไปเขาบอกว่าจะไม่มีพนักงานธนาคารนักเรียนนะครับ ถึงเวลาที่จะต้อง ลดจำนวนประชากรก็คือเขาใช้ระบบอัตโนมัติหมดแล้ว ทุกวันนี้เวลาเขา โอนเงินโอนอะไรสังเกตไหมฮะคนที่มี iPhone สมาร์ทโฟนนะฮะเขาก็จะโอนผ่านทางโทรศัพท์นะครับทาง QR code นะครับแล้วต่อไปเนี่ย ครูคิดว่ามันมีแนวโน้มตรงที่ว่า ร้านค้าทั่วไปฮะต่อไปก็จะไม่มีอาจจะไม่มีการใช้เงินสดแล้วฮะ ใช้วิธีการแสดง QR code หรือ barcode กันแล้วเพราะตอนนี้มันเข้ามาแล้วไงฮะใช่ไหมฮะอย่าง จ่ายแบบคนละครึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะก็เข้าแอปนะครับ กระเป๋าตุงใช่ไหมฮะแค่นั้นเองนะครับก็ไม่ต้องใช้เงินสดแล้ว นะฮะดังนั้นก็ การเบิกถอนอะไรก็แล้วแต่มันจะมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผ่าน iPhone เลยนะครับผ่านสมาร์ทโฟนเลยนะครับนี่เกี่ยวกับธนาคาร การสื่อสารคมนาคมปัจจุบันอยู่ไกลแค่ไหนก็เห็นหน้ากันได้ถูกไหมครับ มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับมีระบบอินเทอร์เน็ตที่เสถียรไปอยู่กลางไร่กลางนาก็สามารถนั่งดู นะครับรายการ YouTube ได้สบายๆเลย นะครับ 5. ศิลปะและการออกแบบนะครับ สมัยก่อนเวลาออกแบบตึกออกแบบบ้านนะครับจัดสรรก็จะต้องใช้ มือสเก็ตเขียนภาพนะปัจจุบันเป็นไงฮะไม่ต้องแล้วนะครับ ก็ใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการออกแบบนะครับหรือการสเก็ตหน้าคนร้ายนะครับที่หน่วยงานความมั่นคงใช้เขาก็จะใช้คอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่ามีความ ชัดเจนแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ 6 ด้านการแพทย์อย่างที่ครูบอกปัจจุบันคนไม่ค่อยตายแล้วครับเพราะอะไรล่ะ นะครับเพราะว่าการแพทย์มีความทันสมัยนะครับทั้งเรื่องเครื่องมือทั้งอะไรต่างๆเพราะมีระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยนะครับ มีเครื่องเอ็กซเรย์คลื่นหัวใจเครื่องเอ็กซเรย์สมองมี นะครับอุปกรณ์ตรวจปัสสาวะนะครับอุปกรณ์ตรวจผ่าตัดหัวใจนะครับมีการเก็บประวัติผู้ป่วย นะครับ แล้วก็มีระบบหรือโปรแกรมในการวินิจฉัยนะครับผู้ป่วยนะครับ โดยการกรอกอาการเข้าไปก็สามารถวินิจฉัยออกมาได้ว่าเป็นอะไรอะไรอะไรประมาณนี้นะครับก็จะทำให้ระบบการแพทย์ก็มีการพัฒนานะครับเจริญก้าวหน้านะครับคนก็จะเสียชีวิตน้อยลงนะครับ 7 ด้านวิทยาศาสตร์และเคมี ด้านวิทยาศาสตร์และเคมี นะครับ อันนี้ก็ถ้าจะว่าไปแล้ว ทุกวันนี้เรา ก็สามารถที่จะเห็นนะครับ สภาพอย่างเช่นดาวอังคารเห็นไหมฮะ ที่มีภาพมาปรากฏก็เกิดจากการอะไรฮะพัฒนาทางด้าน นะครับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับทำให้เราเห็นดวงดาวจริงๆนะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ หรือแม้กระทั่ง เกี่ยวกับเคมีก็เช่น สูตรของการ ปลูกผักในน้ำนะฮะเอาน้ำมาผสมกับสารเคมีปลูกผัก ได้กินเร็วขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะมันก็เกิดการพัฒนาขึ้นมานะครับปัจจุบันต่อไปก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งดินอะไรประมาณนี้นะมันก็มีหลายอย่างนะครับที่พัฒนาขึ้นมา เยอะแยะเลยนะครับเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการพัฒนาร่างกายนะครับนักมวยนักกีฬาเห็นไหมฮะใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย นะครับในการที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อส่วนนั้นส่วนนี้นะฮะ ก็เป็นความรู้นะครับจากระบบคอมพิวเตอร์ใช้คอมพิวเตอร์คำนวณว่าจะต้องการแคลอรี่เท่าไหร่ต่อวันต้องการไขมันเท่าไหร่ต้องลดตรงส่วนไหนส่วนไหนเห็นไหมฮะโดยเฉพาะค่ายมวยใหญ่ๆนะครับก็ยังเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาก็คือเอาระบบคอมพิวเตอร์เข้าไปวิเคราะห์นักมวยของตัวเองนะครับวิเคราะห์มวลกล้ามเนื้อวิเคราะห์อะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้น นะครับต่อไปโทษนะครับจากการใช้คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง นะครับหนึ่งก็บอกมันจะทำให้เด็กเราอ้วนโรคอ้วนคนที่อยู่หน้าคอมบ่อยๆนะฮะ โรคนิ้วล็อกนะฮะ โรค เกี่ยวกับตาเป็นยังไง โรคอ้วนนี่แน่นอนฮะ ทำไมถึงอ้วน คนที่ไม่ได้ลุกออกจากหน้าจอเลยคือนั่งเล่นแต่เกมก็คือไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยอันดับแรก 2 น้ำอัดลมขนมทุกอย่าง ของขบเคี้ยวนะฮะ นักเรียนก็จะนั่งกินไปดูไปกินไปดูไปเล่นไปนะครับทั้งวันทั้งคืน มันก็ทำให้อ้วนได้นะครับ 2 โรคนิ้วล็อกใช้มากๆนะครับนิ้วมันเกิดการเกร็ง กดเมาส์ยิงปืนเนี่ยนะฮะ เล่นเกมไปนานๆมันเกิดการเก่งนะเกิดพังผืดบริเวณช่องเส้นเอ็นนะครับมันยึดมันล็อกไปหมดนะครับก็เกิดอาการนิ้วล็อก นะครับทำให้ปวดเรื้อรังนะครับถ้าเกิดนักเรียนไม่หยุดพักนะครับปวดต้นคอเนี่ยนะฮะ ปวดแขนเนี่ยอย่างครูเนี่ยอัดคลิปสอนนักเรียนหลายชั้นครูก็เริ่มเป็นนะครูก็ต้องพักบ้างนะฮะ โรคเกี่ยวกับตานะฮะ ตาแห้งระคายเคืองนะครับตื่นเช้ามาครูก็เคยเป็นนะครับมันจะแสบตาเหมือนไม่มีน้ำตาเพราะอะไรเพราะเยื่อตามันอักเสบเพราะเราใช้สายตานานนะฮะ บางคนอยู่กับคอมทั้งวันเลยนะฮะแล้วมันทำให้เกิดการเพลีย นะฮะ นี่ก็คือข้อเสียของมัน โรคอื่นๆนะโรคลำไส้อักเสบโรคกระเพาะโรคปัสสาวะอักเสบอย่างเช่นโรคกระเพาะมาได้ไง มาได้สิครับเพราะว่านักเรียนไม่ค่อยกินข้าวนะครับ กินข้าวไม่ตรงเวลาเพราะว่าเวลาเล่นเกมก็เพลินถูกไหมฮะ หรือทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เพลินจนลืมกินข้าวกินปลานะปัสสาวะอักเสบเป็นบ่อยไม่ยอมลุกไปเข้าห้องน้ำนะฮะ กำลังมันกำลังจะได้เลเวลเลยฮะบางคนกำลังยิงกำลังได้เลเวลเลยไม่ไปนะฮะ ยอมมันก็ยังจะเยี่ยวแตกเลย อะไรประมาณนั้นนะครับมันก็ทำให้นะครับเกิดโรคต่างๆตามมาดังนั้นในการใช้คอมพิวเตอร์ก็ต้องใช้ ในสภาวะที่พอเหมาะพอเพียง นะครับพอควรนะครับ ไม่ใช้ ตลอดเวลาอย่างครูเนี่ยครูใช้เต็มที่กัน1ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงทุกวันนี้นะครับก็คืออัดคลิปให้นักเรียนเนี่ยสมมติว่าวันนี้เช้าวันนี้ชั้นนี้กลางวันชั้นนี้เย็นชั้นนี้ก็คือทยอยไปจะไม่ได้แบบโหทำหักโหมทีเดียวนะครับเพราะว่ายังไงสุขภาพก็สำคัญนะครับก็อันนี้ฝากนักเรียนนะครับ เดี๋ยวครูก็จะมีใบงานให้นะครับก็ไม่ยากอะไรนะครับ ก็เป็นช่วงโควิดนะครับก็ดีกว่าเราไม่ได้เรียนรู้อะไรกันเลยนะครับ